ด่วน ร้านค้าต้องลงทะเบียนที่เว็บไซต์ไทยชนะ ดอทคอม เริ่มตั้งแต่วันนี้ วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องณภัทรชาแนล อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดในการรับชม รับฟัง ข่าวสารที่ทันต่อเหตุการณ์และเป็นปัจจุบัน เราจะไปดูรายละเอียดกันนะคะ ว่าทำไมเราต้องลงทะเบียนนะคะ คลายข้อสงสัยทำไมต้องลงทะเบียนไทยชนะ เกิดอะไรขึ้น สำหรับกิจกรรม กิจการและผู้ใช้บริการห้างร้านนะคะ เกิดจากวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมหรือวันนี้นะคะ เป็นวันแรกของการเปิดให้ร้านค้าทั่วประเทศทำการลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยชนะ ดอทคอม หลังได้รับการผ่อนคลายล็อกดาวน์หรือผ่อนปลนมาตรการตามพรกฉุกเฉิน เพื่อเป็นเครื่องมือในการควบคุมแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ขณะเดียวกันในเว็บไซต์ไทยชนะ ดอทคอม ก็ได้มีหัวข้อคำถาม ซึ่งเป็นคำถามและคำตอบคลายข้อสงสัยในการลงทะเบียน โดยแยกออกเป็นสองกลุ่ม คือ กลุ่มกิจการ กิจกรรม และกลุ่มผู้ใช้บริการ สำหรับมาตรการนี้นะคะ ที่ให้ห้างร้านและผู้ใช้บริการร้านค้าได้ลงทะเบียน ถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่ดี เนื่องจากว่า ส่วนรัฐเอง ได้ให้คำอธิบายว่าทำไมร้านค้าต้องลงทะเบียน ทำไมผู้ใช้ต้องลงทะเบียน เพื่อที่จะได้จัดเก็บข้อมูลว่าร้านค้าเปิดให้บริการ แล้วมีประชาชน มีผู้ใช้บริการจำนวนเท่าไหร่ มากเกินอัตราที่กำหนดไว้หรือเปล่า เพื่อเป็นการเช็คผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูในส่วนของกิจกรรมหรือในส่วนของกิจการร้านค้านะคะ ว่าจะมีปัญหาอย่างไร จะตรวจสอบยังไงกันบ้างนะคะ ค่ะ มาดูคำถามแรกในส่วนของร้านค้านะคะ ของกิจการ ทำไมร้านค้าจึงต้องลงทะเบียน ร้านค้าที่ไม่ลงทะเบียนจะเปิดบริการได้หรือไม่ ก็คือถ้า ร้านค้าไม่ลงทะเบียน ผู้ใช้บริการจะไม่มีความเชื่อมั่น ด้านสุขอนามัยของร้านค้า ที่ไม่ลงทะเบียนและปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนั่นเองนะคะ ส่วนคำถามถัดมา ทำไมร้านค้า ห้างร้าน ต้องเข้ามาตรการนี้ คือเป็นการสร้างมาตรฐาน สุขอนามัย และความน่าเชื่อถือให้กับกิจการกิจกรรมนั้นๆ ว่ามีความปลอดภัย ต่อการเข้าใช้บริการของลูกค้า ซึ่งทำให้กิจการกิจกรรมนั้นๆ สามารถกลับสู่การทำธุรกิจแบบปกติได้เร็วขึ้น นั่นก็คือกิจการนั้นมีความปลอดภัย มีสุขอนามัยที่ดี ทำให้ดูน่าเชื่อถือ จะทำให้ผู้ใช้บริการเพิ่มมากขึ้นนะคะ คำถามถัดมา เบอร์มือถือหนึ่งเครื่อง สามารถลงทะเบียนได้กี่คน หมายถึงได้กี่ล้านนะคะ ตอบคือ เบอร์โทรศัพท์มือถือหนึ่งเบอร์สามารถลงทะเบียนได้แค่หนึ่งล้านหนึ่งสาขา เท่านั้นนะคะ ต่อมา ถ้าร้านค้ามีหลายสาขา ต้องลงทะเบียนทุกสาขาหรือไม่ แล้วการประเมินเรตติ้งผลประเมินรวมหรือแยก คำตอบคือกรณีร้านค้าที่มีหลายสาขา ให้ตัวแทนเจ้าของกิจการที่ดูแลร้านเป็นผู้ลงทะเบียน และการประเมินแยกรายสาขาตาม คิว อาร์ ที่แสดงไว้ณสาขานั้นๆ คำถามต่อมานะคะ ใบรับรองการประเมินตามมาตรการมีหลักเกณฑ์การทบทวนคุณภาพอย่างไร คำตอบ ผู้ที่มาใช้บริการร้านค้าจะเป็นผู้ประเมินคุณภาพของกิจการ ผ่านแบบประเมินหลังการเช็คเอาท์ ส่วนคำถามถัดมาอีกสำหรับร้านค้าคือ ร้านค้าสามารถตรวจสอบมาตรฐานจากเรตติ้งของลูกค้า จาก จากที่ไหน คำตอบก็คือ กิจการสามารถตรวจสอบเรตติ้งของตัวเอง ได้จากเว็บไซต์ที่ใช้ลงทะเบียน ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยชนะ ดอท คอม โดยให้ร้านค้าคลิกที่ปุ่มค้นหาร้านนะคะ จากข้อคำถามและข้อคำตอบที่ฟังมาสำหรับร้านค้า ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ เพราะว่าทำให้สามารถสรุปประเมิน การให้บริการของร้านตัวเองอยู่ในคุณภาพที่ดีไหม พอใจหรือเปล่า หรือต้องปรับปรุงนะคะ ในส่วนตรงนี้ เรามาดูในส่วนของผู้ใช้บริการกันนะคะ ว่าจะได้อะไรบ้างจากการลงทะเบียน คำถามแรกคือประชาชนสามารถเช็คเรตติ้งของร้าน ที่จะใช้บริการได้ เรียลไทม์หรือไม่ คำตอบคือประชาชนสามารถตรวจสอบเรตติ้งได้จากเว็บไซต์ไทยชนะ ดอท คอม โดยคลิกที่ปุ่มค้นหาร้านค้านะคะ ตัวนี้คือสามารถเช็คได้ตลอดค่ะ คำถามที่สอง ถ้ากิจกรรมกิจการไม่ให้ผู้เข้ารับบริการเช็คอิน เช็คเอาท์ได้หรือไม่ คำตอบคือผู้ใช้บริการไม่ควรกระทำนะคะ และสถานบริการหรือสถานประกอบการ ควรให้ผู้มาใช้บริการเช็คอิน เช็คเอาท์ทุกคน เนื่องจากว่าหากกิจการไม่ปฏิบัติตามมาตรการแล้ว อาจเกิดกรณีที่ผู้ติดเชื้อมาใช้บริการ สถานประกอบการจะได้ทราบทันที และทำความสะอาดร้าน สถานที่ให้ถูกสุขอนามัยนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะ มาดูคำถามถัดไปกันนะคะ ผู้เข้าใช้บริการเช็คอินแต่ไม่เช็คเอาท์จะเกิดอะไรขึ้น คำตอบคือ กิจการหรือร้านค้านั้นๆ จะมียอดสะสมของผู้มาใช้บริการจำนวนมาก ซึ่งอาจเกินกว่ากำหนด ส่งผลให้มีผู้มาใช้บริการหนาแน่น ซึ่งนำไปสู่การไม่อนุญาตให้เปิดร้านได้ นั่นก็คือร้านจะไม่ได้รับอนุญาตจากทางราชการให้เปิดร้านต่ออีกนะคะ และคำถามถัดมา หากผู้ใช้บริการไม่มีเครื่องโทรศัพท์ที่ใช้เช็คอิน เช็คเอาท์ สถานที่ให้บริการควรทำอย่างไร คำตอบคือ กิจการจะต้องจดบันทึกเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ของผู้มาใช้บริการ ที่สถานประกอบการ หากลูกค้าไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ สำหรับลูกค้าที่เข้าร้านแล้วไม่มีโทรศัพท์ที่จะเช็คอินเช็คเอาท์ในการใช้บริการ ทางร้านก็จะขอเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ติดต่อได้นะคะ มาดูคำถามถัดไปค่ะ การบันทึกข้อมูลเช็คอินเช็คเอาท์ของผู้เข้าใช้บริการ ถือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่า คำตอบคือ ข้อมูลที่ถูกเก็บของผู้เข้าใช้บริการ จะเก็บเป็นข้อมูลแบบมีรหัส ซึ่งต้องเป็นหน่วยงานและผู้ได้รับอนุญาตเท่านั้น ถึงจะเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลนั้นได้ อีกทั้งได้กำหนดระยะเวลาในการจัดเก็บข้อมูลไว้เพียง หกสิบ วันค่ะ ถ้าเกิดเราเป็นประชาชนเข้าไปใช้บริการในร้านค้า ร้านสะดวกซื้อหรือกิจการอะไรก็ช่างนะคะ เขาจะเก็บข้อมูลโทรศัพท์ของเราอะค่ะ ไว้เพียงแค่ หกสิบ วัน แล้วก็จะทำการลบออกนะคะสำหรับคลิปนี้หากการนำเสนอข่าวมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์กันนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่ไม่พลาดในการรับชมข่าวสารที่ทันต่อเหตุการณ์นะคะ